สวัสดีครับ จากร้าน lanna denim เชียงใหม่นะครับ ตัวนี้งานแบรนด์ GUPEJEANS นะครับ GUPEJEANS นะ ผ้า23 ออนครับ นะครับ ผ้าแข็งมากครับตัวนี้ ครับผม หนาสะใจครับเฟสสวยนะครับ งานตัวนี้ เป็นงานตั้งได้นะครับ เป็นงานริมแดงนะฮะ มีกระบอกเล็กกระบอกตรงริมแดงนะครับ นะฮะด้านในครับ มองเห็นหมดมืดหน่อย ครับ อันนี้ด้านในนะฮะงานเย็บสวยครับ เย็บลูกโซ่ทั้งตัวนะฮะ นะ กระดุมทองเหลืองนะครับ ปั๊มโลโก้นะครับ ปั๊มแบรนด์ นะครับ เป๊กหมุด ปั๊มโลโก้หมดนะครับ เดี๋ยวได้นะฮะมันจะมืดๆหน่อยสะท้อนแสงนะครับตัวนี้ นะครับเรามาตั้งโชว์ไว้ นะครับ ตัวนี้อยู่ราคา 2,100 บาทนะฮะ ตัวผ้า 23 ออนนะครับ ตัวนี้ มีทั้งกระบอกเล็กกระบอกตรงครับ เป็นผ้าสี Medium Blue ครับ ป้ายหนังแท้นะครับ หนาประมาณ 3-4 มิลนะฮะ สอดเข็มขัดได้นะครับ งานเย็บสวยครับ นะฮะ ตัวนี้มีของพร้อมส่งนะครับ ผ้า 23 ออน แข็งกระด้างครับ เฟดสวยครับ นะฮะ ตัวนี้เราจะมีแพ็กเกจแถมด้วยนะครับ จะเป็นงาน ซองใส่โทรศัพท์นะครับ นะฮะตัวนี้เป็นกระเป๋าซองยีนนะฮะใส่โทรศัพท์ได้ นะครับร้อยเข็มขัดนะครับ แล้วก็ติดไว้ด้านข้าง นะครับ เป็นแพ็กเกจมาด้วยกันนะครับ ซื้อเกงเราจะมีแถมนะฮะแพ็กเกจซองใส่โทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ นะครับ ถ้าสนใจนะฮะกดสั่งซื้อในตะกร้าได้นะครับ มีของมีสินค้าพร้อมส่งนะครับ กระบอกเล็กกระบอกตรงนะครับ สอบถามก่อนได้นะจ๊ะ ขอบคุณครับ